ไปดูเรื่องการเลี้ยงไหมกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเขาได้ส่งเสริมการเลี้ยงไหมอุตสาหกรรมค่ะซึ่งเชื่อว่าจะสามารถยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกรเลี้ยงไหมอุตสาหกรรมนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงและจะช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างไรบ้างวันนี้มีคำตอบมาให้ฟังกันค่ะ
เรามีปัญหาอะไรเราก็จะ ถามเขาโทรถามเขาเป็นไลน์กลุ่มอะค่ะโทรถามเขาว่าไหมตัวนี้มันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้มันหายจากอาการนี้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแนะนำคนไหนมีความรู้เขาจะบอกอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวอะค่ะ
ชัยภูมิ ดินแดนที่เสียงเล็กๆ ของเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ได้ถักทอรวมกันเป็นพลังใหญ่ พลังที่เปลี่ยนรังไหมเล็กๆ ให้กลายเป็นเศรษฐกิจระดับอุตสาหกรรม เกษตรกรผู้เลี้ยงไหมในอำเภอแก้งคร้อจะเลี้ยงไหมในเชิงพาณิชย์ ที่เกษตรกรจะไม่สาวเส้นเอง แต่ขายรังไหมให้โรงงานนำไปสาวด้วยเครื่องจักรสมัยใหม่ทำให้ได้เส้นไหมปริมาณมากและคุณภาพสม่ำเสมอ รองรับความต้องการของอุตสาหกรรมสิ่งทอระดับประเทศ
เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับที่เราจะเอาตลาดนำการผลิต เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกร ทำอาชีพ โดยเฉพาะเลี้ยงไหมของเราเนี่ยเราก็ต้องมีการประสานงานว่าพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหน ก็โดยการทำ MOU กัน เพื่อที่จะขายบริษัทได้เลยโดยตรงเมื่อมีผลผลิตครับ
เราจะซื้อกันในราคา 250 บาทต่อกิโลนะครับ โดยจะซื้อ หรือจะตีราคาเนี่ยตามเปอร์เซ็นต์เปลือกรัง หรือความหนาของรังนะครับ ก็ถ้าความหนา 20% เนี่ยก็จะซื้อในราคา 250 บาท แต่ถ้าคุณภาพดีขึ้นเกษตรกรดูแลดีรังใหญ่รังมีคุณภาพดี ก็สามารถซื้อราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมี 300 กว่าบาทต่อกิโลนะครับ
เบื้องหลังความสำเร็จเกิดจากความมุ่งมั่นของเกษตรกรที่ได้รับการเสริมพลังจากการเป็นพี่เลี้ยงทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันถ่ายทอดความรู้ และสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นผลลัพธ์ที่งดงาม
บทบาทหน้าที่ภารกิจบทบาทหน้าที่ของศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติชัยภูมินะคะเราก็หาแหล่งงบประมาณนะคะ หนึ่งนะคะจากหน่วยงานต้นสังกัดก็คือกรมหม่อนไหมนะคะเราก็เขียนโครงการเข้าไปนะคะในการที่จะสนับสนุนเกษตรกรรวมทั้งในเรื่องของงานถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะงานคือเรียกง่ายๆว่างานอบรมนั่นแหละเนาะแล้วก็งบประมาณในการสนับสนุนวัสดุนะคะวัสดุการเกษตรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะรวมถึงการ ปลูกต้นพันธุ์หม่อนนะคะเพาะเลี้ยงต้นพันธุ์หม่อนเพื่อที่จะนำมาส่งเสริมและแจกจ่ายให้กับเกษตรกรนะคะ
วันนี้กลุ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในจังหวัดชัยภูมิได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เมื่อเกษตรกรรวมพลังและก้าวไปด้วยกัน เส้นไหมเล็กๆ ก็สามารถถักทอเป็นความมั่นคงที่เชื่อมโยงครอบครัว ชุมชน และอุตสาหกรรมไว้ด้วยกัน